สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้แดดร้อนแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ <laughs> ดูดวงอาทิตย์นะคะ 7 โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ดวงอาทิตย์แบบ จะเผากันเลยค่ะ นี่ขนาดช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านะคะเพื่อนๆ ก็ อาจจะเสร็จภารกิจที่บ้านเนาะ ก็ต้องรอปิดบ้านให้ลูก ไปทำงานก่อนนะคะ ก็ถึงจะออกมาได้เนาะ เพราะว่ามีน้องแมวด้วยก็กลัวว่าเดี๋ยว ลูกปิดประตูไม่แน่นแล้วก็น้องแมวก็ จะออกมา ก็เป็นเวลา เกือบ10 วันแล้วนะคะ ที่เอ็ดเมย์ไม่ได้ออกมา ทุ่งนาเพราะว่ากลับบ้านนะคะ กลับบ้านแม่ที่อ่างทองนะคะ พรุ่งนี้ก็ทำการเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาชมบรรยากาศท้องนาแล้วก็ป่าดงตาลธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ก็ท้ายหมู่บ้านนะคะ หลังหมู่บ้านเอ็ดเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย นี่นิดนึงนะคะ สึกกล้องมัน จะขยับก็ยกขยเยกนะคะเพื่อนๆ มันไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยว ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อนะคะ ก็มาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ปั่นเลาะปั่นเลาะนะคะ วันนี้ก็แป๊บเดียววันศุกร์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเร็วมากเลย แรกเอ็ดเมย์ว่าจะไป ปล่อยปลาก็ไม่ทันแล้วนะคะไม่ทัน <laughs> ว่าจะติดรถลูกชายออกไปปล่อยปลาด้วยก็ไม่ทันแล้วเดี๋ยวก่อนว่า อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้ดีกว่าเนาะ ก็ได้ไปไหว้พระด้วยนะคะ ไปให้อาหารปลาแล้วก็ไปไหว้พระด้วย ฉุกละหุกไปหมดนะคะลูกก็รถเสีย ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยนะคะก็เมื่อวานต้องจอดไว้ ที่ จังหวัดก่อนแล้วก็ วันนี้ก็เลย ไปจอดไว้ที่บ้านแฟนก่อนเนาะก็ รอเข้าอู่ซ่อมเนาะ เพิ่งจะเปลี่ยนแบตไปเมื่อตอนสงกรานต์นะคะ <laughs> แบตหมด 2,700 นะคะ เห็นนี่ว่าเช็คอะไหล่แล้วประมาณ 4,000 ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอะไรที่นี่ไปหมด ที่บ้านแม่ก็ตู้เย็นเสีย เรียกช่างมาซ่อมเสียไปอีก 3,000 นะคะ มีแต่เรื่องเสียเงินนะคะ ช่วงสงกรานต์กับหลังสงกรานต์นะ เออ แปลงนี้เพิ่งหว่านใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นนาหว่านนะ แปลงนี้ไม่ใช่นาปักดำเนาะ เป็นหว่านธรรมชาติ ข้าวกำลังขึ้นเลย กำลังขึ้นเลยนะคะ แตงหน่อ วันนี้เมย์ก็จะปั่นแค่นิดๆหน่อยๆก่อนนะคะ วันนี้ก็ออเดิร์ฟลงข้าวโพดแล้วนะคะ แปลงนี้ แป๊บๆเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วนะคะ เขางามนะคะข้าวโพดของไร่เมื่อกี้นี้ อยู่ในหมู่บ้านเอสเมนี่เองนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนา ไปค่ะ ชมบรรยากาศด้วยกัน โอ้ย ลอกกิ่งมะม่วงทิ้งเยอะเลยนะคะ ก็เขาแก่เนาะ ก็ถ้าหลักตามหลักการเกษตรเนาะ ถ้ามะม่วงที่แบบว่าอายุมากแล้วอะไรเงี้ยนะคะ กิ่งก้านแบบใบเขาจะเยอะนะคะ ต้องริดออกนะคะ ต้องริดออกแต่งใหม่นะคะ แล้วก็อีกฤดูหนึ่งเขาก็จะออกผลผลิตได้เยอะ เพราะว่ามันไปแย่งเนาะ แย่งอาหาร แย่งนี่หมด ก็ริดทิ้งเยอะเลย ก็โอเคนะคะ เมย์ก็ปั่นมาสุดซอยทางที่จะออกขึ้นถนนใหญ่แล้ว เมย์ก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวก็ยังไงก็จะวกกลับในหมู่บ้าน อาจจะไปออกกำลังกายในหมู่บ้านอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็โอเดอร์ปั่นจักรยานมาออกกำลังกายกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เอสเมย์ก็กราบขอบคุณล่วงหน้านะคะ ทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านทุกคนนะคะ ก็ thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching the video my May channel. Thank you. Bye bye.